ดวงรายวันของวันที่ 5 กันยายน 2565 นะครับ มาเช็คกันว่าคนที่เกิดทั้ง 7 วันดวงจะเป็นอย่างไร และถ้าไม่ดีจะแก้ไขอย่างไร คนที่ชมอยู่ทาง TikTok นะครับ ก่อนจะชมช่วยกดหัวใจ นะฮะกดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆนะครับ แล้วก็ติดตามโปรไฟล์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ถามได้ทุกเรื่องทุกปัญหา มีค่าเปิดดวงอยู่ที่ 599 บาทนะครับสำหรับคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ของอาจารย์ แล้วกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะเข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ส่วนคนที่อยากดูดวงสดๆกับอาจารย์ฟรีนะครับ ติดตามไลฟ์สดของอาจารย์ช่วงเที่ยงคืนของ TikTok อาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับ ช่วงนี้อาจารย์เปิดสอนไพ่ยิปซีนะครับ 3 รูปแบบนะหนึ่งก็คือไพ่ Vice Versa ยิปซี2หน้าเจาะดวงชะตาของคุณนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเรียนลึกมากๆ คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลย ไพ่ที่2นะครับ Wisdom Lord of Ganesha นะครับ เป็นเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศนะช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาของชีวิตคุณได้อย่างดี ชุดที่3นะครับ อันนี้คนละคอร์สเลยนะครับ ก็คือไพ่ พระลักษมีนะเป็น oracle นะฮะนั้นวัดพลังงานของคุณว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพนั้นอยากจะบอกอะไรกับคุณ ใครอยากเรียนรู้ศาสตร์ไหนก็รีบจองเข้ามาคอร์สละ 5,990 บาทนะครับ ติดต่อทาง inbox ของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆได้หมดดูดวงกับท่านที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ วันอาทิตย์ได้ไพ่อัศวินเหรียญนะครับไพ่ชุดนี้นะครับบ่งบอกว่าช่วงนี้จะทำอะไรต้องคิดวิเคราะห์ ให้ดีๆนะ กิจการงานต่างๆ คุณต้องมองทุกอย่างให้รอบคอบ การเงินจะใช้จะจ่ายอะไรนะครับ ในช่วงนี้ยังไม่ต้องใช้จ่ายอะไร นิ่งๆเอาไว้ก่อนดีกว่า สุขภาพฮะช่วงนี้ถือว่าอาการเจ็บป่วยนั้นดีขึ้นนะครับ คนโสดครับ อาจารย์เชื่อว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณต้องดูกันไปสักระยะหนึ่งก่อนเนาะนะครับ ยังไม่สมหวัง ส่วนคนที่มีคู่แล้วความรักยังอยู่ในการพิจารณาซึ่งกันและกัน ค่อยๆ ปรับตัวเข้าหากันนะครับ และชีวิตก็จะดีขึ้น คนที่เกิดในวันอาทิตย์เสริมดวงด้วยการไปไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ อย่างเช่นพระเจ้าตากสินมหาราช รัชกาลที่5นะครับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ พระสุริโยไทย ไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับ หรือ วัดใหญ่ๆนะอันนี้ก็จะช่วยเสริมดวงในเรื่องการเงิน สีที่ใช้เสริมดวงครับ ใช้สี แดงครับ ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ราชินีถือถ้วยนะครับ ช่วงนี้จะทำอะไรอย่าใจร้อนกิจการต่างๆนั้นมีเข้ามาคุณต้องใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปจะได้ผลที่ดีการเงินนะครับโชคลาภรอก่อนนะครับยังไม่มีแล้วก็ยังไม่มาด้วยนะครับจะลงทุนอะไรอย่าพึ่งนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้ผลสุขภาพนะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับก็ท่านที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้น คนโสดครับความรักต้องรอหน่อยนะรักแท้ต้องรอนะครับก็จะดีกว่า จะสมหวัง คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ค่อยๆคุยกันปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่าให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาพระแม่สุรัสวดีนะครับจะช่วยเสริมดวงในทุกๆเรื่องได้ดีนะครับไปทำบุญก็อย่าลืมนะฮะ ขนมข้าวต้มนมนะครับ ใส่ไปในชุดสังฆทานด้วยนะครับอาหารสดได้ยิ่งดีนะครับถวายก่อนเพล สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับ จะเป็นสีม่วงนะท่านที่เกิดในวันอังคาร ท่านที่เกิดในวันอังคารได้ไพ่4ถ้วยนะครับแหมช่วงนี้นะ คุณเป็นคนช่างเลือกเนาะนะครับสิ่งดีๆมีใกล้ตัวกลับไม่มองนะครับไปมองเอาสิ่งไกลตัว เพราะฉะนั้นกิจการอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดเอาไว้วางไว้ก่อนครับนะทำในสิ่งที่คุณจำเป็นและเป็นความถนัดของคุณซะก่อนนะช่วงนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นในกิจการต่างๆนะครับ การเงินนะฮะช่วงนี้ถือว่าเงินคล่องตัวนะครับแต่ว่าโชคลาภนั้นยังไม่มี สุขภาพระวังเรื่องของภูมิแพ้ นะครับอากาศไม่ค่อยดีคนโสดครับในช่วงนี้ถือว่าความรักของคุณเนี่ยมีคนแอบรักคุณอยู่นะ แล้วตัวคุณเองเนี่ยมักจะไม่ค่อยมอง คนที่มีคู่นะครับคุณต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวคุณบ้างแล้วแหละ นะครับบางครั้งคุณก็เอาใจใส่ในเรื่องของงานและเงินมากเกินไปนะครับ คนที่เกิดในวันอังคารนะครับเสริมดวงด้วยการถวายผักผลไม้กับพระนะครับ กล้วยหอมนะครับมะม่วงถวายทุนการศึกษาค่าน้ำค่าไฟวัดนะสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะฮะเน้นเป็น สีเขียวครับเหมาะกับการเริ่มต้นอะไรท่านที่เกิดในวันพุธครับมาดูกัน วันพุธได้6ไม้เท้านะฮะช่วงนี้จะทำกิจการอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะครับ มีการปรับตัวได้ดีนะครับการงานของคุณไปได้สวยเลย การเงินครับเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะช่วงนี้นะจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับพ่อค้าแม่ขายนี่เรียกว่ายิ้มเลยสุขภาพวันนี้นะครับให้ดูในเรื่องของการทานน้ำน้อยอาการร้อนในนะครับระมัดระวังด้วย คนโสดครับช่วงนี้จะได้พบคนที่ถูกใจนะครับความรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์ คนที่มีคู่ครับในช่วงนี้นะคุณเป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งนะครับแล้วก็ความรักกำลังจะสุกงอมนะคนที่เกิดในวันพุธนะครับไปไถ่ชีวิตโคกระบือ นะเสริมดวงด้วยการไปปล่อยปลาสัก6ตัวทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับ บางคนขึ้นไปทำบุญบนดอยเลยได้ยิ่งดีนะครับ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เสริมดวงด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับ สีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้พุธกลางวัน นะครับใช้สีฟ้า พุธกลางคืนใช้สีเหลืองอ่อนนะครับในวันนี้นะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับในวันนี้ ดวงชะตาของคุณนะฮะได้ไพ่2ไม้เท้า ดวงดีมากๆในเรื่องของการ ทำกิจการงานต่างๆที่จะเข้ามานะครับ จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่าได้2ไม้เท้านะ การเงินนะคุณกำลังเล็งที่จะวางแผนต่อยอดงานต่างๆได้ดีนะครับเงินกำลังมาครับ สุขภาพนะวันนี้ถือว่าสบายๆนะครับไม่มีอะไรแต่ดูในเรื่องของภูมิแพ้นิดนึงคนโสดนะครับช่วงนี้ความรักคุณเป็นคนมีเสน่ห์และกำลังจะมีคนเข้ามาครับ คนที่มีคู่ความรักของคุณในวันนี้อึดอัด ลำบากใจนิดๆหน่อยๆแต่เชื่อว่าไม่มีอะไรแค่คุณเปิดใจและคุยกันให้มากขึ้นก็จะดีขึ้น คนเกิดวันพฤหัสนะครับวันนี้ให้ไปปล่อยปลาสัก9ตัวเนาะ ทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับวัดใหญ่ๆที่อยู่ใกล้น้ำในจังหวัดของคุณก็จะดีมากๆเลยสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับเน้นเลยใช้สีฟ้านะครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่4ไม้เท้านะครับกิจการงานของคุณถือว่ามาได้ดีเลยมั่นคงมากๆเพราะได้4ไม้เท้านะครับการเงินนะช่วงนี้นะเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์นะครับแต่ได้ดีเลยนะคนที่ทำค้าขายออนไลน์ต้องทำเลยนะครับ สุขภาพช่วงนี้แข็งแรงครับดูแลร่างกายอย่างนี้ให้ดีๆต่อไปเลยแล้วกันนะครับ คนโสดนะฮะช่วงนี้ความรักของคุณเนี่ยรักใครก็ เขาก็รักตอบเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ดวงความรักของคุณเริ่มดีขึ้นและปัญหานั้นคลี่คลายไปแล้วนะครับคนวันศุกร์นะครับเสริมดวงด้วยการถวายผักผลไม้ให้กับพระไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับไปปล่อยปลาสัก4ตัวนะถ้าเป็นปลาหน้าเขียงจะดีมาก ทำบุญนะครับบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วิหารนะครับ แล้วก็ทำบุญการศึกษานะสีที่ใช้เสริมดวงในวันนี้นะครับใช้สีชมพูครับ ท่านที่เกิดใน วันเสาร์ครับ วันเสาร์ได้ไพ่6ไม้เท้านะครับช่วงนี้ถือว่าคุณเป็นคนเก่งนะครับกิจการงานต่างๆคุณสามารถทำสำเร็จได้นะครับเก่งมากๆเลยการเงินนะครับช่วงนี้ถือว่ามีเงินเข้ามาพอสมควรเลยนะครับคนที่ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ขายจะได้เงินเป็นก้อนๆนะครับสุขภาพดูแลในเรื่องของ โรคหัวใจปัญหาในเรื่องของการอดนอนสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับต้องใช้ความอดทนพอสมควรที่ต้องเข้าใจกัน คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งหรือการทะเลาะกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้คนวันเสาร์เสริมดวงด้วยการไหว้ศาลพระภูมิ นะครับ ซื้อสังฆทานไปถวายพระมีนมนะครับมีขนม ถวายก่อนเพลก็จะดีสีเสริมดวงในวันนี้ ใช้สีม่วงเป็นสีของตัวเองนะครับ